Toyota Corolla 2026 เป็นรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย ด้วยความโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นรุ่นนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ภายนอกของ Corolla 2026 ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่พร้อมโลโก้โตโยต้าที่โดดเด่น ไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่มาพร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติทำให้ดูดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายมีไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ซึ่งช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความต่อเนื่องให้กับตัวรถอย่างสวยงาม ตัวถังรถยังได้รับการออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศที่ต่ำลง เพื่อช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและลดเสียงรบกวนในระหว่างขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla 2026 เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย คอนโซลกลางได้รับการปรับใหม่ทั้งหมด หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วแบบลอยตัวรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก JBL ให้เสียงที่คมชัดและมีมิติเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันอุ่นเบาะ เพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้า ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขามากขึ้นกว่าเดิม เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 7 นิ้วที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ในด้านขุมพลัง Toyota Corolla 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร และรุ่นไฮบริดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบ Hybrid Generation ล่าสุดของ Toyota ทำให้รถตอบสนองได้ดีขึ้นในทุกช่วงความเร็ว ทั้งยังให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง ทำให้การขับขี่ในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างสบาย และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะสมกับสไตล์ของผู้ขับแต่ละคน ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Corolla 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนการออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน รวมถึงระบบตรวจจับมุมอับสายตาและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบทิศทาง 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อช่วยในการจอดรถได้ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกจุดเด่นของ Corolla 2026 คือการปรับปรุงช่วงล่างและระบบกันสะเทือนใหม่ทั้งหมด ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกลก็รู้สึกมั่นใจและนุ่มนวล โครงสร้างตัวถังแบบ TNGA ที่ใช้วัสดุที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความเสถียรในทุกการขับเคลื่อน การเข้าโค้งจึงทำได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อภายในรถ โดยมีระบบ Connected Services ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เช่นการตรวจสอบน้ำมันเชื้อเพลิงตำแหน่งรถการสตาร์ทรถระยะไกลและการควบคุมระบบปรับอากาศได้ล่วงหน้า อีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถถูกเคลื่อนย้ายโดยไม่ได้รับอนุญาต ในด้านการออกแบบสีภายนอก Toyota Corolla 2026 มีให้เลือกหลายสีใหม่เช่นสีฟ้าเมทัลลิก สีเทาไทเทเนียม และสีแดงพรีเมียมใหม่ที่ดูหรูหราและสะดุดตา ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ส่วนรุ่นสูงสุดจะมาพร้อมล้อขนาด 18 นิ้วที่ดูหรูและโดดเด่นทุกมุมมอง เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า Corolla 2026 ถือว่ามีการอัปเกรดในทุกด้านทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยซึ่งตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบความประหยัดและคนที่ต้องการรถที่ให้ความรู้สึกหรูและมั่นคง โตโยต้ายังคงรักษาจุดแข็งเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง ทำให้ Corolla เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ครบเครื่องในทุกด้าน สำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์รุ่นใหม่และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์จากแบรนด์ดัง อย่าลืมกดติดตามช่อง AhsanGarage เพื่อไม่พลาดการรีวิวรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้ง Toyota Honda Mitsubishi และอีกมากมายเราจะพาคุณไปดูทุกมุมทุกฟีเจอร์และทุกความล้ำสมัยของรถยนต์รุ่นใหม่ในแบบที่เข้าใจง่ายและสนุกแน่นอน Corolla 2026 คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Toyota ที่สะท้อนถึงการพัฒนาไม่หยุดยั้ง และพร้อมจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถยนต์ในระดับคอมแพคซีดานทั่วโลก